อืม ตกแห้งคักอยู่เด้อนี่ ฟ้ามืดเลย แม่ม ล้างรถมาใหม่ๆตี <laughs> เขาล้างรถให้ตื้มบ่บัดนี้ ฝนตกอยู่ดอนจ้าพากันเมื่อบ้าน พากันเมื่อบ้าน ปุ่นน่ะ ฝนตกแห้ง หวัดดีจ้าพี่น้องมาเบิ่งฝน <laughs> ทางใดฝนบ่ตกมาเอิ้นเอาเด้อนี่ฝนตกแห้งแห้ง มันน้ำสิท่วมทางซะวะเต ตกแห้งหลาย หม่องได้ต่ำนี่ท่วมอีหลี เพราะว่ามันตกแห้งคักอยู่ สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า ยามแลงวันฝนตกโอ้ย มือกระไดฝนตกแห้งแห้ง ฝนตกแรงมากสสมกับว่ามันฮ้อนนั่นละ ฮ้อนหลายก็ตกแห้งคือว่านั่นล่ะ มันแล้ว
แบบว่า ใส่ เครื่องตัดหญ้า
เนาะ หม้องใด หญ้าข้างทางนี่หม้องใดมันสีสูงๆเอา แนวมาตัด
หน้า
โอ้ยคือจังสิดีแท้เนาะ โอ้ยพระธาตุโพนทอง สาธุ ลูกหลานเดินทางปลอดภัย ฝนบ่ตกบัดนี้พี่น้องแมว เบิ่งแหน่ เอ้า ฝุ่นแม่ตะเว้นขึ้นแล้วแม่ <laughs> สามารถแต่อยากหัวแถวบัดนี้ ฮะ มังหันน่ะฟ้ามืดมัวดินมาบัดนี้แม่นตะเว้นหน่วยบักใหญ่ ปุ่นแม่ โอ้ ฝนอีหยังมาเป็นจั่งซี้
บ้านเราบ่ตกดอกคิดว่า
ทางบ้านเฮาบ่ตกดอก
แห้งโคโลอยู่
พากันเมื่อบ้านจ้าพากันเมื่อบ้าน
เอ้าคือหิวข้าว
อีหยังก่อ
คือหิวข้าว
สวัสดีจ้า พี่น้องสุขุสุคนไม่ สวัสดีจ้าอาหยีสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีจ้าก่อน เอาคือเองสั่นเขินเอาคืออยู่ในมุมมืดแท้มาทางพี่แล้วเนาะ มาจ้าทางนี้ก่อนสิได้กินนมบ่น้อ จ้าก่อนปาดคือมาดแท้ ฮะ คือมาดแท้ โอ้ยีเฮ็ดหยังนี่ หืม ยีเฮ็ดหยัง ยังยังไม่หวัดดีจ้าเลย ยีเฮ็ดหยังนี่ ฮะ
ไข่เค็ง
ขายหยังก่อ
ไข่ เค็ง
ขายชิ้นใส่ให้แม่เบิ่งดูหมดไป
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะว่าสั่นป้าดจ้อยขายลูกชิ้น ฮะ ผู้ใดใส่หันหน้ามา หวัดดีจ้าไม่กันมืดเหรอหุ่นน่ะเว้ยอีเลิกอีหลืนค่ะ